หนึ่งเนี่ยเคยเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่รับงาน erotic แต่ไม่ได้โป๊นะหมายความว่าวับวับแบมแบมพอเห็นบ้างเนี่ยพอผ่านไปจุดหนึ่งคุณผู้ชม
อืม อืม
เมื่ออายุโตขึ้นนะมันไม่ใช่แค่อายุเมื่อมีแฟน
อืม
เมื่อมีแฟนก็มีครอบครัวแฟน ภาพลักษณ์อะไรต่างๆมันก็ต้อง
คือพี่บอยกำลังจะบอกว่ามันแก้ไขภาพที่ทำไปในอดีตไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แต่ปัจจุบันต้องทำให้ดีไงเธอต้องเข้าใจว่าถ้าเธอจะไปถ่าย
อ่า
erotic แล้วเธอมีแฟน
อืม
และแฟนผู้ชายคนนี้ของเธอเขาไม่ได้อยู่แค่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้เขามีพ่อมีแม่มีครอบครัวมีเพื่อนฝูงเออมันก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์อีกว่าเฮ้ยเธอแฟนเธอเอาเอาคนนี้เออเอาดาวเอออะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เขาจะเอาเป็นแม่ของลูกกับคนที่เขาจะควงไปเที่ยวเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม มีสังคม อืม เอาดาราโป๊เซ็กซี่มา อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอถึงจุดจุดหนึ่งช่วงวัยผ่านมาปุ๊บ มันต้องมีครอบครัวคนเรา
แต่ก็ไม่แน่นะเธออุ้มเขาอาจจะอยากได้แฟนที่อยากเห็นอภินิหารของเธอตลอดเวลาในชีวิตก็ได้
บ้า เมา
ใช่ไหมล่ะ แหมแต่อุ้มมันน่ารักนะมันเป็นคนชัดเจนมากเลยนะมันทำศัลยกรรมมันก็บอกทำศัลยกรรมนะไม่เคยปิดบังนะต้องยอมมันนะเอออุ้มเนี่ยน่ารักอีกคนหนึ่งนะ
อ่า นี่เจ๊แหม่มมีแฟนรายการเรา เอส เอ็ม เอส มาขอให้ตกมันเพิ่มเวลาได้ไหมคะเออเพิ่มเวลาก็ได้ค่ะแต่เพิ่มเงินด้วยนะคะ
ถูกประเด็นมันอยู่ตรงนี้เพิ่มเวลาแล้วช่วยเพิ่มค่าตัวให้ด้วยใช่ไหมครับพี่บอยคะ
เพิ่มตัวให้อีสานสองคนด้วยนะฮะ
อ้าวคุณไม่ได้เป็นคนจ่ายค่าตัวดิฉันเหรอคะ
เปล่าค่ะเอาสมทจ่ายค่ะ
อ๋อเหรอฮะเออ
แล้วก็นี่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 ผู้ชายอ่ะผู้ชายน่ารักอ่ะน้องโน่อ่ะน้องโน่อ่ะ
นี่ นางดูเนี่ยไอ้ Love Sick นางอุ้มไม่ทำอะไรเลยวันๆปะคือกลางค่ำมันคือยังเพ้อตลอดเวลาเลย
Love Sick เจ๊เอ้ยเวลาเด็กมามาหาเราที่ออฟฟิศแล้วมันพี่บอยสวัสดีครับอย่างเงี้ยจับไปที่ไหล่เราเนี่ยกระเทยแก่อย่างเราเนี่ยมันก็ใจสั่นแล้วเมื่อคืนมีฉากจูบกันด้วยปุนโน่โอ้
มันหลอกให้คนแก่ตายใจ เออ เห็นไหม
ย
เมื่อก่อนเนี่ยว่าแต่ฉัน
ขาสั่น
เจอเข้าไปเป็นยังไงล่ะ
ขาสั่นแต่ที่สำคัญคือน้องโน่เนี่ยน้องโน่เนี่ยซึ่งชื่อจริงของเขาเนี่ยชื่อเล่นจริงๆชื่อกัปตัน
อืม อืม
ก็
ดังไหม
แท็กมาดังมากตอนนี้ดังไม่ดังไอจีนางสองสามแสนอะ
ดังเนาะ เออลดลด
คนที่เป็นแฟนอะนะฮะ
แท็กมาว่าไง
แท็กมาบอกให้ฉันเนี่ยนะ ice bucket อะไรเดชาริตี้เนี่ยฉันบอกว่า
เอาเลยไหม
ไม่ได้บอกกับน้องปูนน้องน้องโน่พี่จะบอกให้นะฮะพี่เป็นคนกลัวน้ำเย็น
โอ้
แต่ถ้าเกิดว่าน้ำเย็นอันนี้มาจากน้ำของน้องโน่เนี่ยน้องโน่เตรียมมาพี่ก็ยอม
หมายถึงว่ามาจากที่เขาลองเปิดก๊อกอะไรของเขาแล้วก็ใส่น้ำแข็ง่ทำให้อย่างนี้
ใช ถ้าโน่มาทำที่นี่พี่ยอมเออสาดกันด้วยกันเลย
เอ อ หน้ากลุ้มกลิ่มเชื่อไม่ได้หรอกเอาไปเรื่องนี้ดีกว่า
ทำไม นี่ก็เอส เอ็ม เอส แฟนรายการเราก็รู้นะเขาก็ขึ้นเอส
เออ
เอ็ม เอส เมื่อกี้อ่านอยู่เขาบอกว่าพี่บอยรับคำท้าน้องโน่หรือยัง
อืม
พี่ก็รับนี่ไงแต่มีเงื่อนไขนิดเดียว
เหรอ
อืม
ถามเขาบ้างจริงๆเขาอยากจะทำให้หรือเปล่าลึกๆน่ะเออ
ถ้าโน่ไม่ทำให้พี่เราจะไปทำด้วยกันที่โครเอเชีย
ค่ะ อ่ะมาที่เรื่องนี้ดีกว่าน้องโฟกัสกับบอมธนินนะฮะก็ยังไม่จบ
เลิกกันแล้วนี่
ไม่ก็ความสัมพันธ์มันยังมีแอบซุกแอบคุยแอบอะไรกันอยู่บ้างนะฮะ
จริงเหรอไม่จริงหรอกฉันไม่เชื่อ
จริงจริงคือต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะคือก็เคยคบหาดูใจกันมานะฮะจนในที่สุดก็เหมือนทำตัวโสดตลอดเวลามันจับโป๊ะได้ตรงที่ฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาถ่ายคลิปนะฮะผ่าน YouTube แล้วก็
โอ้ยตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ยกรีดกรีดกันจนหนังหน้าพังไปเลยอะ
นี่ไง ฉันนึกว่าเล่นละครด้วยซ้ำไปตอนนั้นน่ะ
จริง ก็เนี่ยข่าวที่ออกมาน้องโฟกัสกระดับเครื่องชนนะฮะน้องบอมธนินตอนนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวเป็นคราวก็ว่าโอ้ยผู้ชายเจ้าชู้ที่ต้องเจอชะนีแบบนี้นะฮะน้องโฟกัสตอนนั้นก็อย่างที่บอกว่าก็เต็มที่เลยฮะระบายความรู้สึกผ่าน ยูทูบใช่ไหมฮะเป็นประเด็นเลย
คือคน คือคนก็เห็นใจนางแต่ในขณะเดียวกันก็มีบางคนบอกว่าโอ้ต้องทำขนาดนี้กับผู้ชายเลยเหรอ
อ่า
อะไรเงี้ยก็เป็นประเด็นของสังคมกันไปนะฮะล่าสุดเห็นบอกว่าฝ่ายชายก็คือบอมธนินแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ยังตามตื้อโฟกัสอยู่นะฮะ
เหรอ
ให้กลับมาคบกันเหมือนเดิมแต่นี่เขาก็ไปถามโฟกัสว่าตกลงยังไงโฟกัสก็บอกว่าจริงๆมันก็ไม่เชิงตามตื้อหรอกแต่ก็ยอมรับว่าฝ่ายชายเนี่ยมีการส่งข้อความผ่าน Facebook มาหาเธอจริง
อ๋อ
แต่เธอไม่ได้กดอ่านเลยนะฮะก็รู้ว่าส่งแต่ว่าไม่ได้กดอ่านนะฮะก็อ้างว่าเธอก็มีเรื่องราวทำงานอะไรมากมายจนในที่สุดก็เหมือนกับคือคนก็จับประเด็นว่าจะกลับมาคบกันไหมทีนี้เราก็ว่าน้องอ่ะชัดเจนตรงที่ไม่เอาแล้วน้องหยาดแล้วหยาดทิพย์แล้วไม่เอาแล้วอืม เดี๋ยวน้องไม่อยากมาถ่ายภาพเป็นแบบว่า episode สองงี้คลิปสองงี้นะ
ก็แปลว่าตอนนี้เนี่ยยอมรับว่าฝ่ายชายโพสต์ Facebook มาแต่ไม่อ่านแล้วก็ไม่สนใจไม่แคร์ค่ะส่งมายังไงก็ไม่สนใจเพราะว่าบอกว่ามีเรื่องต้องทำมากกว่าการอ่าน
อืม ไม่แคร์
Facebook ของผู้ชายคนนี้เออนี่ฉันเติมนะฉันใส่ไข่ไปหน่อยหนึ่ง
เออ อ้าวเฮ้ยถามจริงๆถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยไม่อ่านก็คือเราก็บล็อก Facebook เขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราเปล่าพี่บอย
เขาอาจจะส่ง inbox มาไง
อ๋อส่ง inbox เข้าได้แต่ว่าเราไม่ได้ยอมรับเป็น friend ใช่ไหมอ๋อโอเค
เขาส่ง inbox มาไงอ่าก็ไม่อ่านไม่สนใจอาจจะ unfriend กันไปแล้วเธอ
อืม
อย่างนี้นะฮะไปฟังเสียงน้องโฟกัสไหมฮะก็เห็นกันเป็นตั้งแต่น้อยนานะฮะอายุ
อาจจะเหวี่ยงใส่
หกเจ็ด ขวบตอนนี้ก็โด่งดังโตขึ้นมาสาวสวย
ก็เมื่อก่อนเป็นน้อยหนาเด็กๆตอนนี้ก็เป็นระเบิดน้อยหนาแล้วไงคะ
<laughs> ปาระเบิดเลยใช่ไหมคะไปฟังเสียงครับ
ไม่ได้ง้อค่ะ ไม่ได้ง้อค่ะ
เขาไม่ได้ง้อเลย
ไม่ได้ง้อค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีคุยกันไหม
เคยทักทายกันค่ะ ได้ทักทายกันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไม่ ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะ ก็ ก็ไม่ใช่ ก็เข็ดมั้ง มั้ง คะ <chuckles> แม่ไม่ว่ายังไงค่ะ แม่ปล่อยเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ ใช่ แม่อาจจะแบบสแกนไหม เห็นหน้าบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ แต่ก็เป็นเรื่องของเราอยู่ดีค่ะ
อืมนะฮะก็แม่ไม่ได้ว่าอะไรแต่แม่ก็เคารพการตัดสินใจเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ลูกแล้วล่ะทีนี้ฉันเดาว่าผู้หญิงก็ไม่เอาแต่ผู้ชายก็เหมือนพยายามส่งส่งมาเผื่อว่าเอ้ยโอกาสจะกลับไปคืนดีกันหรือเปล่าแต่ก็กลัวนะกลัวเดี๋ยวโดนแคปออกมาอีกนะคือไม่ถ่ายคลิปไม่กลัวแต่กลัวโดนแคปไงเพราะโฟกัสเขาก็แรง
เดี๋ยวนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
อื
เออ
มนะฮะ
ต้องบอกว่าน้องน้องโฟกัสเนี่ยเขาถูกเลี้ยงดูมากับครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่นะฮะเคยคุยกันแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ก็ให้อิสระพอสมควรจะเลือกเรียนเลือกทำอะไรเนี่ยฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโฟกัสเองก็เรียนเอกภาพยนตร์ก็บอกว่าชีวิตตอนนี้หนูอาจจะไม่ได้เลือกรับงานเขาเรียกอะไรอะ
ฮะ อืมอืม
เร็วเยอะแบบเก่าก็คงต้องเลือกบ้างแต่บางทีก็เลือกไม่ได้เพราะผู้จัดพี่ๆที่ขอมาอะไรก็แล้วแต่
อืมอืม อืมอืม
นะฮะมันก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันว่า
แต่บอมเงียบไปนะเธอ
ฮะ
บอมธนินเงียบไปนะช่วงนี้กระแส
เหรอ
ตั้งแต่มีข่าวโฟกัสเราว่า
ก็นี่ไงมาแล้วไง
เออ
ก็เขี่ยใส่ inbox เข้าไปในโฟกัสก็เลยเป็นเป็นข่าวมา
<laughs> อยากจะจะได้มีกระแสหน่อย
มีกระแส นี่อะเต็นท์เขาดูอยู่แน่นอน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอของจริง
เต็นท์ดูอยู่เธอจะฝากซื้ออะไรแถวนั้นอะไรอร่อยช้างไหม
เต้นฉันอยากซื้อนี่สุรินทร์ปลาร้าอร่อย
ฮะ
ปลาร้าอร่อยนะที่สุรินทร์น่ะจริง
ฉันเคยรู้แต่ว่าสุรินทร์นี่อร่อยหัวไชโป๊อ่ะ
อ๋อเอาจัดมาแล้วอย่าลืมเอามาฝากคุณผู้ชมด้วยนะตกมันบันเทิงน่ะเออ
อ๋อเหรอ ที่นั่นเขาเขาเลี้ยงช้างนะเอาช้างกลับมาไหมล่ะ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะนะช่วงหน้าวันนี้วันจันทร์นะฮะพิเศษกับตกมันลันลาจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนและจะพาคุณไปจิบกาแฟอร่อยอร่อยที่ไหนติดตามกันได้สักครู่ค่ะ
อ่า
ตกมันส์บันเทิง